สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเทคนิคให้ต้นถั่วพลูติดฝักดกๆนะคะ โดยการ
เด็ดยอดเลย
เอา โดยการเด็ดยอดค่ะ
เนี่ย เนี่ยตีแรกมันมียอดอยู่นี่นี่มันเป็นยอดตีแรกตึงว่าเด็ดออก เนี่ยเด็ดยอดไม่เลยดอพอพอพอเด็ดเด็ดแล้วเนี่ย
เอาเด็ดดิ
นี่ยังเด็ดแล้วเนี่ยเด็ดยอดแบบนี้นี่อันนี้อันนี้แน่มาแล้ว
โดยการเด็ดยอดนะคะ
เนี่ยเหลเป็นเหล
พอเด็ดยอดแล้วเขาก็จะแตะอ่า
เหล เหลเป็นดอกเตียง
เป็นดอกค่ะ ติดฝักเยอะแยะเลย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ
ตีแรกมันตีแรกมันไม่ใช่ดอกนี่พอพอเด็ดยอดเลยดอกเตียง
ตอนแรก
ถึงเพียบเลย
ตอนตอนแรกมีแต่ใบค่ะ ไม่มีไม่มีฝักไม่มีดอกเลย
เนี่ยเนี่ยพอเด็ดยอดมัน อืมเด็ด
เด็ดยอดนะคะ
พอเด็ดยอดถึงมันจะดอกเป็นพิเศษเนี่ยยอดนี้เด็ดออกสักที
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยติดฝักติดดอกเยอะเลยค่ะ นี่
ตีแรกเป็นโรงวิ่งโรงวิ่งเดี๋ยวตรงเราไอ้ควักตรงควักนี่
ติดพอรอมแรมรอมแรม <laughs> ลงเร่งลงเร่ง
ไอ้นุ่นน้ำมาเล่นกับใคร
อันนี้ค่ะ
นี่เลยเป็นเลยเป็น
ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าบำรุงบำรุงบำรุงต้นนะคะ
เป็นดอก เลยเป็นดอกเดียว ตอนแรกมองไม่ไม่ไม่เด็ดยอดมันไม่ใช่ดอก
นี่ฝักอ่อนๆเยอะแยะเลย นี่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  เด็ดยอดนะคะ
เป็นเทคนิคง่ายๆนะทำให้น้นดอกนะ
อืมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆค่ะ
แค่เด็ด แค่ว่าเด็ดยอดออกกัน
ปลูก ปลูกเอาไว้ในห่วงล้อรถนะคะ พื้นที่น้อย ไม่มีพื้นที่ปลูก ปลูกไว้ในห่วงล้อรถก็ได้ทานค่ะ
นี่นี่ปล่อยเศษอาหารไม่ไม่ต้องสัตว์
นี่ พวก เศษอาหารก็ไม่ทิ้งค่ะ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ เป็นติดฟักเยอะแยะเลย อันนี้เป็นกล้า กล้ากล้วยช่ายนะคะ ไม่ใช่กล้าขึ้นช่าย อยู่ในกระถาง